สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะกลุ่มเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อาจารย์ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านนะคะช่วยเปิดทาง ให้อาจารย์ทำนายทายทักพยากรณ์ดวงของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎได้แม่นยำชัดเจนค่ะ เริ่มต้นที่พลังงานไพ่คู่บุญนะคะเป็นดวงภาพรวมอาจารย์จะวางไพ่แบบสิบสองตำแหน่งสิบสองเรือนทางโหราศาสตร์ไทยนะคะแล้วจะตามด้วยดวงความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ โอเคเรามาฟังคำพยากรณ์เลยค่ะ อืมพลังงานไพ่ใบที่หนึ่งนะคะไพ่บอกว่าเทวดาประจำตัวหมายเลขเจ็ดสิบสี่นะคะ ตอนนี้ชาวกรกฎ อาจารย์ว่าท่านน่ะนะเวลาสวดมนต์น่ะ ส่งพลังบุญน้อมถวายเทพเทวดาประจำตัวท่านนะ เทวดาประจำตัวท่าน จะยิ่งแบบหนุนดวงทำให้ท่านประสบความสำเร็จมีโชคลาภ ลอยฟุกๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันได้ทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายนะคะเพราะขึ้นเทวดาประจำตัว ในตำแหน่งตัวตนนั่นเองนะคะพลังงานไพ่ใบถัดไปในตำแหน่งการเงินบอกว่าวางแผนค่ะเพราะฉะนั้นน่าจะแปลถึง การมีโปรเจกต์ การมีงานที่เข้ามา มีคนให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะท่านไม่ได้โดดเดี่ยวนะ มีคนช่วยเหลือก็จะทำงานเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงได้เร็ว และท่านก็เหมือนวางแผนงานโครงการล่วงหน้าไม่ใช่ว่าอยู่ๆทำนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราได้วาด แผนโครงการงานเนี่ยมันจะไม่มีจุดบกพร่องนะคะเพราะฉะนั้นงานก็จะสำเร็จลุล่วงแบบ อย่างดีค่ะไม่มีที่ติฉินนินทาอะไรได้มีแต่คนแบบ ชมเชยผลงานออกมาดีรายได้ก็เข้ามาดีเป็นกอบเป็นกำและยังส่งผล ทำให้มีชื่อเสียงแล้วก็ทำให้ เอ่อมีลูกค้าปากต่อปากบอกต่อจนแบบรับงานไม่หวาดไม่ไหวก็ได้เลยนะคะ เงินก็ต้องเข้ามาแบบ ไหลเข้ามาไม่รู้จักจบสิ้นได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ในตำแหน่งการเงินขึ้นไพ่หมายเลขหกสิบสองนะ ในตำแหน่งการคอนแทคติดต่อ ได้ไพ่ชนะมาร นะคะหมายเลขเก้าดาวพระเกตเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปติดต่อเจรจาในเรื่องงานท่านก็ชนะ ทุกอย่าง ได้ออเดอร์ได้ยอดนั่นเองนะเจรจาอะไรก็คือปิดยอดได้ได้ออเดอร์เข้ามา หลายหลายออเดอร์ได้เลยนะคะในตำแหน่งที่อยู่อาศัยบอกว่า สิ่งดีๆยังเหลืออยู่อาจจะมองเหมือนที่บ้านท่านน่ะ บูชานักรบหรือเปล่าเนาะนักรบจะมีเสื้อเกราะ อ่าเหมือนเป็นชุดเกราะของนักรบอืมนะฮะอาจจะบูชา พระนเรศวรพระเจ้าตากอะไรประมาณนี้อยู่ก็ได้ที่บ้านเนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพนักรบ นะคะและยังมองว่าครอบครัวที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ย เป็นครอบครัวที่มีคนนับหน้าถือตา มีคนเคารพนะคะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนในละแวกนั้นก็ได้ บ้านอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วรวยนะคะ Family ครอบครัวอยู่ด้วย กันแบบความอบอุ่นมิตรภาพค่ะในตำแหน่งบุตตาบริวารไพ่บอกว่ารางวัลชีวิตอืมตำแหน่งเสี่ยงโชคด้วยนะบุตตะคือ การเสี่ยงโชคได้ด้วยหมายเลขห้าสิบสามคู่สมพลนะหมายเลขนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงบอกว่าท่านจะมีลาภลอยได้ด้วยนะ ไม่ว่าท่านจะลงทุนถ้าเป็นการลงทุน ท่านก็จะได้รับความสำเร็จ ถ้าท่านมีบุตรก็ได้อภิชาตบุตร อ่า เราพึ่งพาอาศัยบุตรได้มีลูกน้องบริวารก็ดีเขาซื่อสัตย์นะคะ ในตำแหน่งศัตรูท่านไม่มีศัตรูเพราะว่าไพ่บอกว่า ปลอดภัยนั่นเองนะคะไม่มีศัตรู ไม่มีใครคิดร้าย ศัตรูก็เปลี่ยนใจกลับมาเป็นมิตรแบบนั้นก็ได้ต่อไปในตำแหน่งคู่ครอง คนรักกรณีที่เรามีคู่ครองอยู่แล้วไพ่ใบนี้บอกว่า ความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นให้ระวัง คำพูดการกระทำนะอย่าทำให้อีกฝ่ายน้อยเนื้อต่ำใจนะ อ่าคำพูดเนี่ยสำคัญนะคะ อืมมันไม่ได้แปลว่าเลิกหรอกแต่มันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งด้วยคำพูดและการกระทำอะไรก็ตามที่ อืมไม่ได้ตั้งใจบางครั้งอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือคู่ก็ได้อาจจะหงุดหงิดกับงานอะไรอยู่พออีกฝ่ายมาถามจู้จี้จุกจิกหน่อยก็จะรำคาญอาจจะใช้คำพูดแบบไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ต้องระวังนะคะหรือถ้าเผลอคำพูดอะไรออกไปก็อย่าลืมดีที่สุดก็คือการขอโทษกันนะคะ โอเคค่ะพลังงานในเรื่องของสุขภาพเนี่ย อืมไพ่ใบนี้อาจารย์มองให้ระวังเรื่องของ กระดูก นะกระดูกกล้ามเนื้อกระเพาะลำไส้จะมีปัญหาบ้างนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้โหอภิมหาเศรษฐีหมายเลขเจ็ดสิบหนึ่งคู่เจ็ดสิบหนึ่ง เจ็ดสิบเอ็ดนะคะก็คือ คู่ธาตุไฟ อภิมหาเศรษฐีท่านก็มีดวงมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่เป็นเศรษฐีนั่นเอง อ่านะคะและยังบ่งบอกถึงความมีชื่อเสียงคำว่าสุภะ ตำแหน่งสุภะชื่อเสียงความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุน support ผลักดันมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งถ้าทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสที่จะธุรกิจปังร่ำรวยเป็นเศรษฐีเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งการงานอืมท่านก็มีคู่แข่งคู่ต่อสู้นะแต่ท่านก็ไม่เพียงพล้ำหรอกค่ะ ท่านก็สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ค่ะ ในตำแหน่งโชคลาภลาภลอยสิ่งที่เป็นสากล คือความสำเร็จนะคะ ลาภก็อยู่ในมือนะความสำเร็จลอยเข้ามาอยู่ในมือท่านนี่แหละหมายเลขห้าสิบห้า ตำแหน่งสรุปอ่าจริงแหละนะสมปรารถนาเลยค่ะโชคลาภอืมปลาคือพลังงานโชคลาภ ชาวราศีกรกฎท่านมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีก็ได้นะปักนี้นะ อ่ามีโชคลาภลอยเข้ามาแน่นอนค่ะได้โชคลาภปังๆกันนะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่นะคะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ขอฝั่งชาวกรกฎนะคะ พลังงานของชาวราศีกรกฎค่ะท่านในไพ่ของความเข้มแข็งนะสตรงไม่ว่าท่านจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม ท่านเป็นตัวของตัวเองค่ะไพ่ใบนี้ไพ่ประจำราศีสิงห์ด้วยนะ อืมเพราะฉะนั้นความเย่อหยิ่งทรนงรักศักดิ์ศรีล่ะค่ะมีสิงโตด้วย และท่านยังสามารถ balance สามารถที่จะจับงานใหญ่ๆก็ได้ทุกอย่างอยู่ในกำมือของท่านด้วยหรือแม้กระทั่งความรัก สิงโตตกเป็นทาสผู้หญิงคนนี้ นะคะคนรักก็ตกเป็นทาสรักท่านนั่นแหละ โอ้โห อืมความสำเร็จในทางการเงินเกิดขึ้นนะคะคนมีคู่ราชินีเหรียญ นะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่หรือความรักมีเกณฑ์ที่เขาจะ support เปย์เงินก้อนใหญ่ๆให้ท่านได้โอ้ อา ราชาเหรียญน่ะ ดูแล้วท่านกับเขาน่าจะเป็นคู่แบบ คู่บุญบารมีคู่สร้างคู่สมกันเลยนะคะ เออไม่ว่า เขาจะเป็นชาว ธาตุไฟราศีสิงห์หรือชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรที่เข้ามาตอนนี้อาจารย์มองว่าท่านใจเย็นๆนะ ถ้างอนกันอยู่ก็จะมีการโอ้โหหนึ่งเหรียญ รับไปเลยค่ะ <laughs> โชคลาภก้อนใหญ่ พูดเรื่องของความรักแต่มันก็พูดเรื่องอื่นได้เนาะ เห็นไพ่เหรียญติดกันสามใบนี้ก็ย่อมไม่ธรรมดาแล้วล่ะ ลาภลอยจริงๆค่ะ โชคลาภก้อนใหญ่ๆเนาะ เข้ามาในมือแน่นอนเลย ชาวกรกฎ อืมนะ ถ้าเป็นความรักเขาก็จะ support ดูแลยกย่องให้เกียรติ นะ ประกาศเปิดตัวแน่นอนแบบเนี้ยหนึ่งเหรียญขึ้นมา โอ้พลังงานของท่านดีจริงๆอะนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวไปไหนด้วยกันก็ได้ หรือถ้าเขาอยู่ทางไกลเขาก็กำลังเดินทางมาหาท่านก็ได้นะ พลังงานไพ่หกดาบมันคือการก้าวข้ามปัญหา และมันสื่อถึงการ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ขอดูเขาด้วยคนนั้น เขาอะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮานะ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไพ่ The Fool อะ สิบถ้วยเป็นคนรักใครรักจริงนะ แค่ ไพ่ The Fool เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่จริงจังนะ มันแค่อุปนิสัยเขาอะ เขาเป็นคนเอาอกเอาใจเก่ง มนุษยสัมพันธ์ดี เออ อยู่แล้วสบายใจแล้วเขาก็ชอบท่านจริงๆ สิบถ้วยอะ รักจริงหวังแต่งก็ได้เนี่ย เป็นคู่กัน เป็นชีวิตคู่ที่จะราบรื่น เขาพร้อมจะดูแล อ่า แต่ อันนึงท่านก็ต้องรับที่นิสัยเขาเป็นตัวของตัวเองนะ เขาไม่ชอบใครจู้จี้จุกจิกนะ เขาชอบความสบายใจ นะ เขาอยู่กับใครสบายใจเขาก็เลือกคนนั้นอะไรประมาณนั้นน่ะ คนคนนี้นะ อ่า เขาสวย เขาหล่อนะคะ คนคนนี้และเขาก็ยกย่องให้เกียรติท่านด้วย โอ้ เก้าถ้วยอีกจะเติมเต็มความรักนะ โอ้โห เจ็ดดาบ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงจริงๆ เรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นความลับ ความลับในงานก็ได้ ถ้าเขาไม่อยากบอกไม่ต้องไปซูซีนะ คนคนนี้นะ มันไม่ได้แปลว่ารักซ้อนนะ มันอาจจะแปลว่าเขามีอะไรที่ อืม บางสิ่งบางอย่างยังไม่พร้อมที่จะบอกเขาก็จะไม่บอก ในเมื่อเรารู้นิสัยกันก็อย่าไปจู้จี้จุกจิกนั่นเอง ก็จะอยู่ด้วยกันแบบราบรื่นนะคะ ถ้าเขาอยากบอกเขาก็จะบอกเอง เขาจะรู้ว่าเรื่องไหนควรบอก ถ้าบอกแล้วคุณไม่สบายใจเขาก็ไม่บอก แล้วเราก็ไม่ควรไปซูซีซูซีถามอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ขอให้รู้เสมอว่าเขาคนนี้รักคุณและให้เกียรติคุณค่ะ อาจารย์ขอไพ่สรุปในอนาคตที่จะเกิดขึ้นค่ะ ไพ่สองเหรียญคือการประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในระหว่างเส้นทางการใช้ชีวิตร่วมกันก็ตาม ก็จะให้อภัยและก็ balance ค่ะ ทำ balance กับสองเหรียญคือการ balance เลยนะคะ อ่าน้ำกับไฟเนี่ยนะคะมันสามารถที่ความร้อนดับด้วยความเย็นนั่นแหละค่ะพวกคุณก็อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนเห็นอกเห็นใจกันนะคะเชื่อมั่นในกันและกันให้เกียรติกันนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในความรักเป็น family ที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ การมีชีวิตที่เหมือนการไม่ก้าวก่ายกันเป็นการใช้ชีวิตที่ perfect มากๆเลยค่ะ นี่ก็คือความรักของ คนมีคู่ชาวกรกฎนะคะ อาจารย์ขอไพ่สรุปและก็เป็นไพ่คำแนะนำด้วยจากไพ่ อากิออราโคค่ะ ไพ่บอกว่า อืมอย่า <laughs> อย่าคิดเยอะจริงๆนะคะบางครั้งเนี่ยเรา ไพ่จะบอกนะเราได้ยินใครมาพูดอะไรกับเราก็ตามนะ อย่าแบบเอามาใส่ใจแบบ คือบางครั้งสิ่งที่เราได้ยินมันอาจจะไม่จริงเสมอไป ความจริงมันต้องจากปากของคนที่เราสงสัย อ่ะอย่างเราระแวงคนรักเนี่ย คนอื่นมาพูดเอาเราเชื่อไปแล้วมันไม่ใช่นะเราต้องถามคนของเรานั่นเองไพ่ก็จะบอกงั้นเหมือนไพ่ให้แง่คิดนะ ไม่ใช่คนพูดอะไรเราก็เชื่อไปซะทั้งหมด นะคะคำพูดของคนเราบางครั้งเนี่ย อืมมันไม่ใช่ทั้งหมด มันเป็นการเติมสีเติมแต่งก็ได้อันนี้ต้องระวังให้มาก เนี่ยเห็นไหมคะไพ่ก็เตือนเนี่ยระวังอารมณ์ระวังคำพูด นะ ระวังมากๆอย่าพูดเป็นการ ทำร้ายจิตใจกัน ใบที่สามเนี่ย คำมั่นสัญญาจงเชื่อในตัวคนรักของคุณนั่นแหละ จงเชื่อใจกันนั่นแหละค่ะอย่าไปเชื่อคำพูดของคนอื่นที่เขาเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มาเพื่อที่จะยุแยงตะแคงรั่วก็ได้เขาอิจฉาตาร้อนคุณและปั่นเรื่องให้คุณสองคนทะเลาะกันก็ได้อันนี้ไพ่เตือนนะอ่าเพราะฉะนั้นต้อง หนักแน่นฟังหูไว้หูนั่นเองนะคะโอเค ขอดู ความรู้สึกลึกๆที่เขาอยากจะบอกคุณ ความรู้สึกหรือข้อความก็ได้ที่เขาอยากจะบอกชาวกรกฎค่ะคนคนนี้ คุณเป็นรักแท้ของเขาค่ะ to love และอะไรอีกที่เขาอยากจะบอกนะ เห็นไหมคะเขาบอกว่า this could be the one อ่าคุณเป็นคนเดียวอ่ะที่เขาเลือกแล้ว นะคะเขาเลือกคุณแล้วค่ะ คนเดียวเท่านั้นในใจเขาไม่มีใคร อืมนะคะเนี่ย มีอะไรก็ถามใจถามใจตัวเองดูนะ อ่าและก็อาจจะมองว่าใจแลกใจ นะคนเราอ่ะ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าซื้อกันด้วยเงินนะ คนเราอ่ะรักกันด้วยใจนั่นเองนะคะเขาบอกเลยว่าเขารักคุณด้วยใจคุณเป็นรักแท้คุณเป็นคนเดียวในใจเขาจริงๆนั่นเองนะคะโอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสด ชาวราศีกรกฎค่ะ อ่าไพ่บอกว่าเก้าไม้ ดีวิล เจ็ดถ้วยแล้วก็สองถ้วยนะคะ อ่าพลังงานไพ่บอกว่าคนโสดเนี่ย เอ่อท่านในอดีตนะอาจารย์มองท่านอาจจะเคย ลุ่มหลงรักใคร รักเขามากๆนะคะรู้สึกว่าชีวิตนี้จะไม่รักใครได้อีกอะแต่แล้วอะสิ่งที่เราให้เขาจนหมดใจ ให้ความรัก ความภักดีกับคนคนนั้นอะ อืมมันกลับไม่ใช่อ่ะ นะคะมัน กลายเป็นว่า เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวเรา เขายังมีคนอื่นคุยไปได้เรื่อยๆนะคะเหมือนเจ็ดถ้วยเหมือนเป็นการขายฝันของเขาอะ เขาเป็นคนที่แบบ ยังไม่ได้มีจุด ที่สิ้นสุดของความรักนั่นเองนะคะจึงทำให้ คนโสดนะณตอนนี้อาจารย์มองไพ่สี่ถ้วยคุณจึงไม่ได้ ให้ความสำคัญกับความรักสักเท่าไหร่แล้ว แม้ว่าจะมีคนมาชอบมาจีบคุณก็ตามนะ คุณก็เมินเฉย อืมนะณตอนนี้สถานการณ์คุณคือคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักเพราะว่าอดีตมันเจ็บปวดมา มันจึงทำให้คุณยังมีความหวาดระแวงและไม่ได้ เชื่อมั่นในความรักเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ อ่ะและยังไงอีกนะคะ อืมไพ่ เดทขึ้นมา ไพ่ Empress สามถ้วย สี่เหรียญแล้วก็ราชินีไม้นะ เอออาจารย์มองว่าคุณเนี่ย สามารถที่จะ เอ่อ เริ่มต้นใหม่ได้ไพ่เดทเนี่ยมันคือ จบแล้วล่ะสิ่งที่มันเคยผิดหวัง มันจบไปแล้วแต่ณตอนเนี้ยไพ่ Empress เนี่ย ยามรุ่งอรุณพระอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้า สามถ้วยโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาละ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโอกาสในเรื่องของเงินเรื่องของงานราชินีไม้ เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาและเป็นโอกาสในทางความรัก ที่มีคนมาชอบพอคุณ ไม่ต่ำกว่าสามคนก็ได้ นะคะแต่อาจารย์มองพลังงานสี่เหรียญน่ะ คุณยังเหมือนกับ รักตัวเองอยู่นะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นปิดกั้นเพราะมีราชินีไม้ ก็เหมือนมองว่าก็ก็เริ่มให้โอกาสตัวเองละ แต่ก็ไม่ได้เต็มที่นะแง้มๆนิดนึง ขอดูก่อนอะไรประมาณเนี้ยเข้ามาแบบไหน มีโอกาสที่จะอืมจริงจังไหมหรือว่าเข้ามาแบบหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคนโสดจะค่อนข้างคิดเยอะอาจารย์ขอไพ่อนาคตค่ะปักนี้นะอนาคตแค่ปักนี้นะคะ เป็นยังไง Six of Wands Judgment อาจจะแปลว่าคู่ ในอดีตชาติของคุณ คู่กันแต่ชาติปางก่อนคนต้องเคยมีพลังงานร่วมกันนะคะ ถึงจะได้มาเจอกันอืมนะคะ แปดดาบอ่ะโอเค อนาคตนะคะไพ่จะ บอกถึงมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาก็คือไพ่ หนึ่งไม้เท้านะคะเหมือนใช้มือโอบ โอบอุ้ม นะสิ่งที่มีค่าอยู่ในมือ อนาคตเนี่ยคนคนนี้เข้ามายื่นความสุข ยื่นโอกาสดีๆ ปลดล็อกปัญหาเก่าๆ ที่คุณเคยผิดหวัง คนนี้จะเข้ามาเหมือนบอกเลยว่าเขา จะเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาให้ความสุข นะคะประกาศเปิดตัวคุณ คบกันแบบเปิดเผย เรื่องราวที่คุณเคยเจ็บปวด เขาจะไม่ทำให้คุณต้องเสียใจแบบในอดีตเลย คนนี้เข้ามาแบบดีมากเลยอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศกับคุณก็ได้ คนคนอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะมีโอกาสสูงที่จะเป็นอย่างนั้นเข้ามา เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน้าที่การงานดี นะคะเป็นเกียรติเป็นศรีกับ เราได้อะนะคะไม่ใช่คบแล้วทำให้เราต้อง มาเหนื่อยต้องมา support ไม่ใช่นะ อาจารย์ว่าเขาน่าจะ support คุณได้ด้วยซ้ำอะดูอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นปักนี้คนโสดจะเจอคู่ที่ถูกใจ นะอาจจะมีเกณฑ์ไปแนะนำกับคนในครอบครัวได้ไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะคะเขาเขาจะมาเติมเต็มให้คุณจริงๆนะ ทำให้คุณลืมอดีตที่เจ็บปวดได้นี่คือไพ่บอกอย่างนั้นเลย โอเคขอไพ่สรุปจากไพ่ฟังใจค่ะ Lover ขึ้นมาค่ะคุณมีความรักดีๆเข้ามาแน่นอน ไม่เหมือนอดีตที่เคยเจ็บปวดนะ อ่า เปิดขึ้นมาติดกันสองใบอาจารย์เปิดหมดเลยเนี่ย นะคะขึ้นไพ่แม่มดด้วย Queen of Wands นะคะ คุณมีเซนส์คุณจะสัมผัสได้แล้วล่ะ คุณ เขาเรียกว่ากลั่นกรองได้อะเข้ามาแบบไหน มีพิษมีภัยอะไรหรือเปล่าคุณจากประสบการณ์ การเรียนรู้ นะคะที่คุณผ่านมามันทำให้คุณเข้าใจชีวิตระมัดระวังมากขึ้น คุณจะคัดกรองคนได้ดีเลยค่ะ ไพ่บอกเลยว่าให้ใช้เซนส์ของคุณก็ได้คุณรู้อะไรเป็นอะไรแต่คนนี้เข้ามา คุณจะรู้ว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนะคะโอเคค่ะขอให้ทั้งคนมีคู่คนโสดแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังคลิปสมหวังในรักมีความสุขค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ